สำหรับทฤษฎีการทดลอง กอ ห้า หรือ ฟิสิคัลเพนดูลัม นะครับ ส่วนแรกก็จะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของหมุน เมื่อเราพิจารณา ฟิสิคัลเพนดูลัม น้ำหนัก เอ็ม จี ตรงนี้นะครับ โดยที่จุดศูนย์กลางมวล นะครับ ตรงนี้ และจุดหมุนนะครับ ที่จุดนี้ โดยที่ระยะห่างระหว่างจุดหมุนกับจุดศูนย์กลางมวลเท่ากับ h นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะแกว่งเพนดูลัมทำให้มันมีมุมเล็กๆตรงนี้ torque ที่เกิดขึ้น ในการเคลื่อนที่ในกรณีนี้นะครับ อย่าลืมนิยามของ torque คือ แรงใช่ไหมครับ คูณกับ ระยะห่างจากแนวแรงในส่วนที่มันตั้งฉากนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงแรงที่เรากำลังพิจารณาคือแรงตรงนี้นะครับ เอ็ม จี sin theta แล้วก็ระยะห่าง h เพราะนั้น torque ที่ได้ ก็จะอยู่ในรูปสมการนี้นะครับ ในกรณีที่เราแกว่งเพนดูลัมในการทดลองนี้เราให้มุมน้อยๆนะครับ เราสามารถที่จะประมาณการให้ sin theta ตรงนี้เป็น มุมเซตานะครับ ในเรื่องของ มุมนะครับ ถ้าเราเขียนฟังก์ชันของมุม ที่เวลาใดๆนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวแปรโอเมก้าตรงนี้ หรือว่าความเร็วเชิงมุม ซึ่งความเร็วเชิงมุม ตรงนี้ พิสูจน์มาเลยละกันนะครับ ผมให้ผลเฉลยมาเลย ว่าความเร็วเชิงมุมสัมพันธ์กับตัวแปร เอ็ม จี G นี่คือ ความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับ h นะครับระยะห่าง ระหว่างจุดศูนย์กลางมวลจุดหมุน แล้วก็ตัวแปรใหม่ตรงนี้นะครับ ไอ พี ตรงนี้ ซึ่งก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับ ในกรณีของโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับ ที่ระยะห่างจากจุดหมุน จุดศูนย์กลางมวลกับจุดหมุนเป็น h เนี่ย เราสามารถที่จะเขียนสมการ ในรูปนี้นะครับ โดยที่ ไอ ซี เอ็ม ตรงนี้นะครับ คือโมเมนต์ความเฉื่อยในกรณีที่จุดหมุนอยู่ที่จุดศูนย์กลางมวลพอดี หรือเราสามารถที่จะเขียนสมการ ในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ เค ศูนย์ ตรงนี้เราเรียกตัวแปรว่าเป็น radius of gyration นะครับ ซึ่งก็คือถ้าเราประมาณการเอา physical pendulum ของเราเนี่ยมาทำให้เป็นแผ่นกลมนะครับ เราจะได้แผ่นกลม ที่มีรัศมี K นะครับ มวล M แล้วก็จุดหมุนนะครับ อยู่ที่ จุดศูนย์กลางของแผ่นกลม คราวนี้ ในการทดลองเราสนใจที่จะหาคาบการเคลื่อนที่ของ ฟิสิคัลเพนดูลัม ถ้าเราจำสมการการเคลื่อนที่นะครับอขอโทษนะครับ สมการที่เกี่ยวกับคาบ สัมพันธ์กับความเร็วเชิงมุม ใช่ไหมครับ ถ้าเราเขียน สมการนี้ โดยใช้โอเมก้าตรงนี้นะครับ มันก็จะได้สมการที่เกี่ยวข้องกับตัวแปร ซึ่งก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยแล้วก็ มวล G แล้วก็ H ครับ จากสมการตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่การทดลอง ของเรา แต่การทดลองของเราเนี่ย เรากำลังจะทำการทดลองเปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือระยะ ถ้าเรานำสมการนี้ นะครับ มาเขียนใหม่โดยที่ ให้ ไอ พี ของเรานะครับ เท่ากับเทอมนี้นะครับ เราจะได้สมการ สุดท้ายออกมานะครับ เทอมของ m ก็จะตัดกันไปนะครับ เหลือแค่เทอมนี้ สุด อันนี้ปัญหาของเรามีอยู่ตรงที่ว่าเราจะหาค่า ตัวนี้ได้อย่างไร ใช่ไหมครับ จากการทดลองถ้าเราเปลี่ยนระยะ h เรากำลังจะวาดกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง t กับระยะ h ที่เปลี่ยนไป นะครับ ถ้าผมเอาสมการนี้มายกกำลังสอง เราก็จะได้สมการ แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าเรามีระยะ h นะครับ ระยะที่หนึ่งระยะที่สอง สองระยะที่ต่างกันนะครับ ถ้าเราเขียนแทนตรงนี้ เอช หนึ่ง นะครับ เอช สอง โดยที่ถ้าระยะสองอันนี้ต่างกันแต่คาบเท่ากันนะครับ ที่ผมเขียนสมการแบบนี้ได้เพราะว่าคาบเท่ากัน นะครับ จากสมการนี้ ถ้าผมจัดรูปสมการใหม่นะครับ โดยการที่พยายามกำจัดเทอมของตัว เอช หนึ่ง อ่าขอโทษนะครับ โดยที่พยายามกำจัดตัวแปรเทอมของ t ทิ้งเนาะผมจะได้เทอมของ เค ศูนย์ ตรงนี้นะครับ เท่ากับผลคูณของ เอช หนึ่ง เอช สอง นะครับ หรือรูปแบบหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าผมพยายามกำจัดเทอมของ เค ศูนย์ ทิ้ง ผมก็จะได้สมการในเทอมของ t ซึ่งสัมพันธ์กับ h นะครับ ก็จะกลายเป็น t เท่ากับ ซึ่งสมการสองตัวนี้ เราจะไว้ใช้คำนวณนะครับ ในส่วนแรกเราจะเอาตัวนี้ไว้ใช้คำนวณหาโมเมนต์ความเฉื่อยของ ฟิสิคัล เพนดูลัม ของเรา นะครับ ส่วนสมการนี้เอาไว้คำนวณหาความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงในห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์สำหรับการทดลอง ฟิสิคัล เพนดูลัม ประกอบด้วย หนึ่ง ฟิสิคัล เพนดูลัม สอง ใบมีด สาม ไม้เมตร และ สี่ นาฬิกาจับเวลา การทดลองเริ่มจากการวัดความยาวของ ฟิสิคัล เพนดูลัม โดยการใช้ไม้เมตร เมื่อวัดความยาวเสร็จแล้ว บันทึกค่าที่อ่านได้ จากนั้นชั่งมวลของเพนดูลัมโดยใช้เครื่องชั่งมวล ให้วาง ฟิสิคัล เพนดูลัม ลงบนที่ชั่งมวล จากนั้นให้ใช้ตุ้มถ่วง หนึ่งพัน กรัม ถ่วงที่ปลายตาชั่ง และปรับสเกล จนตาชั่งตรง เมื่อตาชั่งตรงแล้ว อ่านมวลและบันทึกค่า โดยบวกมวล หนึ่งพัน กรัมในส่วนของตุ้มถ่วงด้วย การทดลอง ฟิสิคัลเพนดูลัม เป็นการจับเวลาเพื่อหาคาบการเคลื่อนที่ โดยเพนดูลัมจะมีรูระยะห่างกัน ห้า เซนติเมตร โดยด้านปลาย A และระยะ C ในกรณีนี้คือระยะห่างระหว่างปลายเพนดูลัมและจุดหมุน การทดลองประกอบใบมีดเข้ากับเพนดูลัม จากนั้นวาง ฟิสิคัลเพนดูลัม ลงบนแกนรองรับจุดหมุน ในการทดลองให้ปรับคมมีดชี้ลงตามแนวดิ่ง สำหรับการจัดอุปกรณ์นี้ระยะ เอ ซี เท่ากับ ห้า เซนติเมตร เริ่มทำการทดลองแกว่งเพนดูลัม โดยให้เพนดูลัมทำมุมเล็กๆ ไม่เกิน สิบ องศากับแนวดิ่ง จากนั้นปล่อยเพนดูลัมและจับเวลาสำหรับการแกว่ง ยี่สิบ รอบ สอง ครั้ง แล้วนำมาคำนวณคาบการแกว่งเฉลี่ย เปลี่ยนระยะ เอ ซี โดยหยุดเพนดูลัม จากนั้นหยิบเพนดูลัมขึ้นมาและเปลี่ยนระยะใบมีด ทำการทดลองที่ระยะต่างๆ และเมื่อระยะ เอ ซี เลยจุดศูนย์กลางมวล ให้กลับปลายเพนดูลัมไปอยู่ด้านล่าง ในกรณีนี้การทดลองเป็นการทดลองที่ระยะ เอ ซี เท่ากับ ห้าสิบห้า เซนติเมตร นำการทดลองทั้งหมดที่ได้มาเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคาบและระยะ เอ ซี และนำกราฟที่ได้มาวิเคราะห์หาระยะ H เพื่อนำมาคำนวณค่าโมเมนต์ความเฉื่อยและความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก รวมถึงความคลาดเคลื่อนของค่าทั้งสองต่อไป
สามบันทึก
สำหรับการทดลองนะครับ เมื่อทำการทดลองวัดค่าที่ระยะต่างๆเสร็จ เราจะต้องนำมาวาดกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่านะครับ กับระยะ เอ ซี นะครับ ถ้าลองวาดกราฟดูลงจุดข้อมูลนะครับ จะพบว่ากราฟที่ได้รูปร่าง จะเป็นประมาณนี้นะครับ คราวนี้กลับมาที่ทฤษฎีของเรา อย่าลืมว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางมวลของตัว physical pendulum ของเรานะครับ ถ้ากลับมาที่ทฤษฎีเรากำลังจะหาระยะนะครับที่คาบเท่ากัน คาบเท่ากันเราควรทำไงครับ เราก็จะต้องดู เราเลือกค่ามาหนึ่งค่านะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงนี้เลือกมาหนึ่งค่าค่าอะไรก็ได้นะครับ ค่า t ของเราแล้วก็ลากเส้นขนานกับแกน x ใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีจุดตัดอยู่ทั้งหมด สี่ จุดนะครับคราวนี้ในตัวคู่มือก็จะแทนจุดนี้นะครับด้วยสัญลักษณ์ S O O prime แล้วก็ S prime ระยะที่เรากำลังจะหานะครับสำหรับระยะ เอช หนึ่ง ลืมบอกไปนะครับว่าตรงนี้คือจุด G ระยะ เอช หนึ่ง ก็คือระยะจากศูนย์กลางมวลนะครับถึงจุด S ตรงนี้ ส่วนระยะ เอช สอง คือระยะตรงนี้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีเราจะมีระยะ เอช หนึ่ง กับระยะ เอช สอง อีกค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือระยะตรงนี้นะครับเราเอาค่าสองค่านี้มาเฉลี่ยกัน โดยที่จากทฤษฎีเมื่อสักครู่นะครับค่า เค ศูนย์ มันคือค่า เอช หนึ่ง คูณ เอช สอง แต่คราวนี้ถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยในคู่มือเราจะเห็นว่าใช้คำว่าเฉลี่ยนะครับ เราก็อ่านค่าของ เอช หนึ่ง เอช สอง เอามาคูณกันใช่ไหมครับ อันที่หนึ่ง เอช หนึ่ง เอช สอง เอามาคูณกัน อันที่สอง แล้วก็บวกกันหารสองนะครับ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย ก็จะเท่ากับค่า เอช หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมใช้สัญลักษณ์แทนเลยละกันนะครับ คือระยะ เอส จี กับ เอช สอง คูณกันใช่ไหมครับ นี้ค่าที่หนึ่ง กับค่าที่สอง เอช หนึ่ง เอช สอง บวกกันหารสอง เราก็จะได้ค่าเฉลี่ย แล้วถ้าเราจะคำนวณหาโมเมนต์ความเฉื่อน ของตัว ฟิสิคัลเพนดูลัม เราใช้ประโยชน์จาก radius of gyration คำนวณนะครับ อันนี้จะเป็นค่าที่ได้จากการทดลอง ส่วนค่าจริงเราจะต้องทำการชั่งมวลของ ฟิสิคัลเพนดูลัม แล้วก็นำมาคำนวณ นะครับ จาก หนึ่งส่วนสิบสอง m l กำลังสอง นะครับ อันนี้คือ โมเมนต์ความเฉื่อนของแท่งยาวทั่วไปนะครับ ที่มีจุดหมุนอยู่ที่จุดศูนย์กลางมวล โดยที่แท่งยาวนี้มีความยาว L มีมวล M นะครับ นี่เป็นค่าทางทฤษฎี นี้เป็นค่าที่ได้จากการวาดกราฟนะครับ จากการทดลอง เราจะต้องนำค่าสองค่านี้มา ดูนะครับว่าความคลาดเคลื่อน เกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นำมาคำนวณความคลาดเคลื่อนนะครับ ซึ่งความคลาดเคลื่อน กล่าวไปแล้วในการทดลองตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะคำนวณความคลาดเคลื่อนได้นะครับ ความคลาดเคลื่อนเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน การทดลอง อีกส่วนหนึ่งที่หาค่า G นะครับ หรือว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกตรงนี้ เราคำนวณหาจาก สมการความจริงถ้าเราเริ่มจากสมการคาบก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะคำนวณหาค่า G นะครับ ถ้าผมย้ายข้างไปยกกำลังสองสองข้างนะครับ เราก็ใช้ค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม ครับ T เป็นค่าที่ เราเลือกมาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ พายค่าคงตัว เอช หนึ่ง บวก เอช สอง เฉลี่ยนะครับ เรารู้ เอช หนึ่ง เรารู้ เอช สอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง บวก เอช สอง ก็คือระยะตรงนี้นี่เอง นะครับ เพราะฉะนั้น เอช หนึ่ง บวก เอช สอง เฉลี่ยของเรา ถ้าเขียนในเทอมของ S O นะครับ แล้วก็ G มันก็จะกลายเป็น O dash นะครับ R บวก O ซึ่งหาได้จากกราฟ เรานำค่า G ที่ได้จากการทดลองนะครับ มาเปรียบเทียบกับค่า G จากทฤษฎีในห้องแลบซึ่งได้ทำการวัดไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นำมาคำนวณหาความคลาดเคลื่อน